อยู่ที่โรงแรม Blue Rabbit Hotel นะคะครั้งแรกจันทบุรีของเขาไม่บุญเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกินทุเรียนกันที่ชบารีสอร์ท
ไปกินทุเรียนทุกสายพันธุ์เลย
เจ เอ็ม เอ็ม จัดให้
ใช่ที่ชบารีสอร์ท จันทบุรี
บูบี้บูบี้ โอ้บูบี้แล้วเนี่ยบูบี้แล้วเนี่ย บูบี้แล้วเนี่ย เรากำลังจะไปกินทุเรียนนะคะ แล้วก็มังคุดไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า มาสวนทุเรียนอยากกินมังคุด งงมากเขาไม่รู้หรอว่าเรามาสวนทุเรียนกัน เป็นไงอลิส
หอมมากค่ะ สวัสดีของคนกินทุเรียนเลย
เชิญค่ะ
ข้างใน
เป็นไงอลิส
หอมมาก
วันนี้จะได้กินทุเรียนแล้วนะคะ สดชื่นมาก หอมมาก กิกกี้ เป็นไงลูก กิกกี้ปาก ฝึกไว้ฝึกไว้โตไปจะได้กินทุเรียนของอร่อย หอมไหม
สี่ร้อยยี่สิบหกบาทนะจ๊ะ ลูกสวยมาก
กำลังขายทุเรียนอยู่
บอกเลยนะ
อ้าวโอเค
ปูน้อยมีเนื้อหมด
ใครรับนกหยิบลูกนี้นะครับพิมพ์นอหนู
มันหวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาตินี่จริงๆแล้วทุเรียนเขาไม่ได้ปั้นน้ำยานะ
หวานธรรมชาติ
ธรรมชาติจริงๆนะคะนี่
เปลี่ยนเอามาพ่นสีค่ะเหมือนเป็นเทียนหรืออะไรอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ยพี่ไม้ใช่ไหมเนี่ย ทำไม ผมยาวผมสวยมากเลยอ่ะอุ้ยผมสวยมาก
เพิ่งไป
นี่หางม้าใช่ไหมหางม้า โอ้โห เหมือนหมอยข้าวโพดมาก สวยสวยสวย
ไหม
มามามา
ไหมเหมือนไหม
เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไร
หมอยปะ
อ๋อ ไหมไหมไหม
ไหมไม่ใช่หมอย
อ๋อนี่อันนี้ผม
เอาเงี้ยเอางี้พี่นก
เอาไง
ดีไหมดีกว่าเดิมไหมทรงนี้
ดีอ่ะดี
ดีกว่าเดิมไหม
ของเดิมดีกว่า
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทำไม ส่งซิกกันดูตาเมื่อกี้ไอ้เบนก็บอก
ไอ้นี่พูดจากใจเลยไม่ส่งตา
ไอ้เบนมากระซิบอันนี้ปุ๊บส่งตาดีไหม
ไม่ดีอ่ะ
ตอนแรกอะของเดิมก็ไม่ไม่ดีหรอกนะ
มึงถามแม่หวีอ่ะแม่
ไม่ต้องส่งซิกเดินเร็ว
อันเก่าอ่ะอันเก่ากับอันเนี้ย
ส่งมังคุด
มาถึงมึงอันนี้เหี้ยกว่าเยอะ
เออ
มึงฟังแม่หวีดิ
แม่พูดตรงนี้เอาพูดจากใจเลย
อันนี้เหี้ยกว่าเยอะ
ตรงใหม่ใช่ป่ะ
ใช่
เหี้ยปลาเก่าเยอะ
ก็แม่งมันไม่ balance กัน อันนี้ยาว
โอ้โห โห สุด
ชีสชีสหน้าทุเรียน ชีสหน้าทุเรียน
ๆอ่า
น้องเอ็มชอบ
แบ่งฉันบ้าง แบ่งฉันบ้าง ไม่เอาแบบจืดๆความแตกต่างกับหลงลับแลเป็นยังไง อันนี้เหมือนกับว่าจะจืดกว่าหลงลับแลป่ะ จืดกว่า เมื่อกี้หลงลับแลคือหวาน อันนี้มันจืดๆอ่ะ อันนี้จืดๆไม่มีกลิ่น กิกกี้ทุเรียน
พี่เสียมาด้วย
อันนี้ อันนี้คือขนมครกทุเรียนโอ้โหเว้ยเรามาที่เนี่ยโคตรคิดถึงพี่เสียเลยอ่ะ
หน้าเขาพี่เสียมาด้วย
เดี๋ยวมันรอ มันอารมณ์ดีๆอยู่อย่างมันทำอะไร แกล้งกิกกี้ทำไม อารมณ์ดีๆมันทำให้มีรัก เก่งมากเลย หนูไม่เหม็นทุเรียน หนูเก่งมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะคะ ของชบารีสอร์ทเราก็จะเห็น บรรยากาศข้างล่าง เป็น feel สวนทุเรียน
ขอหน่อยเดี๋ยวผมดูดนิ้วหมดเลยเนี่ย
อ่าเราก็เรียบร้อยกันไปแล้ว อิ่มหนำสำราญกับทุเรียนแล้วก็อาหารที่ชบารีสอร์ทนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ